สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาทรงโบราณแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ
รุ่นนี้จะเป็นงานปูนไซส์ใหญ่เตาถ่านสองหัวสีเทาค่ะ
ใครชอบสีเทาแนะนำเลยค่ะ
ทำความสะอาดง่ายมากผ้าผืนเดียวก็เอาอยู่
และยังสามารถใช้งานพร้อมกันทีเดียวได้สองเตา ไม่เกิดอันตรายแน่นอนค่ะ และรุ่นนี้สามารถวางหม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์ สี่สิบห้า ได้
ทำกับข้าวพร้อมกันทีเดียวสองเตาไปเลยค่ะ
วางหม้อเบอร์ สี่สิบห้า แล้วไม่ติดผนังมากจนเกินไปค่ะ และด้านบนผนังก็ยังสามารถวางเครื่องปรุงได้ สิบถึงยี่สิบ ขวดได้อีกด้วย ส่วนช่องเขี่ยขี้เถ้าก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ ทำความสะอาดง่ายแน่นอน
รุ่นนี้มีให้เลือกห้าสีค่ะ มีสีแดง เทา เขียว ขาว และดำ
ใครที่อยากได้เคาน์เตอร์เตาแบบนี้ก็รีบเข้ามาจับจองกันนะคะ เพราะทางร้านยังมีให้เลือกมากกว่า หกสิบ แบบ มีทั้งแบบใช้แก๊ส ใช้ถ่าน ใช้ฟืน และมีตั้งแต่ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษค่ะ
สำหรับลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาร้านนี้ไปใช้งานแน่นอน เพราะทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทย
สินค้าดีและบริการดีแบบนี้แนะนำร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะ ไม่อยากพลาดสินค้าดีๆ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ